สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เฮียอาร์มคนรักรถนะเรามีภารกิจด่วนอีกแล้วครับด่วนทุกรอบนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรถกันที่ อำเภอปักธงชัยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางวันนี้เราไปกันหมดบ้านเลยนะมีคุณหมอแก้วนะแล้วก็มีลูกชายผมไปด้วยนะฮะ โอเคครับไปกันครับผม ครับผมก็เราเดินทางมาถึงอำเภอปักธงชัยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวแวะหาโชคหาลาภกับแผงลอตเตอรี่ที่ปั๊มปตทก่อนนะฮะอีกโลนึงถึงบ้านลูกค้าครับ นะครับมากับเจ๊แก้วนะแล้วก็เจ้าปู่ขาวนะ อี สามสาม นะ แก่แต่เก๋านะครับผมเดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะได้รถสวยไหมวันนี้ โอเคครับผมก็ test run เรียบร้อยนะ test เรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับให้หมอแก้วเตรียมเอกสารแล้วก็โอเคนะครับ รถบ้านก็มาซื้อที่บ้านเลยนะ ก็ได้รถกลับนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปเก็บสัญญากันนะ สายซิ่งก็ เตรียมกำตังรอได้นะสายซิ่งนะครับ รถสภาพกิ๊บๆเดี๋ยวไปเก็บสัญญากัน